สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะจูเนียร์จาก channel คุณครูจูเนียร์นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราไม่เรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับผู้ที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ เพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่นักประวัติศาสตร์นะคะ ใช้ศึกษาข้อมูล เพื่อศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ในโลกนี้เนี่ยก็มีอยู่เป็นพันๆหมื่นๆล้านๆชิ้นเลยค่ะ แค่ในประเทศไทยนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เราแบ่งแยกประเภทของหลักฐานเหล่านั้นอย่างไรนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ในการแบ่งแยกหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ นักประวัติศาสตร์เนี่ยก็แบ่งด้วยกันสองแบบค่ะ แบบแรกนะคะก็คือแบบที่ใช้ลายลักษณ์อักษรเป็นเกณฑ์นั่นเองค่ะจำกันได้ไหมคะว่าคลิปแรกที่เราพูดถึงลายลักษณ์อักษร ลายลักษณ์อักษรนะคะ เกิดขึ้นหลังจากสมัยประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นการประดิษฐ์ตัวอักษรได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเราก็สันนิษฐานได้เลยว่าหลักฐานตัวเนี้ยเกิดขึ้นมาในสมัยประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนค่ะ หลักฐานนะคะที่แบ่งตามลายลักษณ์อักษรเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อย่างเช่น จารึกตำนานที่ได้มีการบันทึกไว้นะคะ แล้วก็พงศาวดารแล้วก็เอกสารบันทึกคำให้การต่างๆนะคะ ส่วนประเภทที่สองเนี่ยก็คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็ได้แก่พวกโบราณสถาน โบราณวัตถุนะคะ โบราณสถานที่เราพบได้ทั่วๆประเทศไทยเลยเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นพวกปราสาทหินนะคะ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ต่างๆ แล้วก็หลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุเนี่ยก็คือพวกสิ่งที่เคลื่อนย้ายได้นะคะ ที่เป็นเทวรูปต่างๆนะคะ อย่างเช่นเทวรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะ ที่มีอยู่ในอาณาจักรศรีวิชัยนะคะ ทางภาคใต้นั่นเองค่ะ และการแบ่งอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นการแบ่งที่ใช้ศึกษามากที่สุดเลยนะคะ ก็คือการแบ่งตามที่มาในการจัดทำหลักฐานนั่นเองนะคะ ก็คือแบบแรกนะคะ หลักฐานชั้นต้นค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าหลักฐานปฐมภูมินะคะ หลักฐานปฐมภูมิตัวนี้นะคะ จะเป็นหลักฐานที่ เกิดขึ้นหรือว่าถูกสร้างขึ้นหรือว่าผู้บันทึกเนี่ยอยู่ร่วมในเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นั้นๆด้วยนะอย่างเช่นศิลาจารึกเอกสารราชการต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นพวกสนธิสัญญานะคะหรือว่าที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยก็คือเป็นภาพถ่ายนะคะภาพถ่ายก็จะเกิดขึ้นในขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆอยู่แล้วนะคะอันนี้เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยส่วนประเภทต่อไปค่ะก็คือหลักฐานชั้นรองหรือว่าหลักฐานทุติยภูมินั่นเองนะคะหลักฐานประเภทนี้ค่ะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะหรือว่าผู้ศึกษาหรือว่าผู้จัดทำเนี่ยเขาทำขึ้นหลังจากที่ได้ศึกษาได้ข้อมูลจากหลักฐานชั้นปฐมภูมินั่นเองค่ะหลักฐานเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่ค่ะจะถูกบันทึกขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นพงศาวดารนะคะพงศาวดารนี้มักจะมีการบันทึกนะคะแล้วก็เขียนขึ้นหลังจากเหตุการณ์ประวัติศาสตร์และสำหรับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะที่เราใช้กันมากที่สุดนะคะในปัจจุบันแล้วก็ง่ายต่อการค้นหาง่ายต่อการศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยก็คือหลักฐานทุติยภูมินะคะที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองซึ่งหลักฐานเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการใช้ภาษามีการเรียบเรียงต่างๆนานาให้ง่ายต่อการศึกษาแล้วก็เป็นระบบ เป็นระเบียบมากขึ้นนะคะทำให้คนในปัจจุบันเนี่ยสามารถศึกษาได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรในอดีตเนี่ยเราต้องไม่ลืมด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยใช้ภาษาที่เป็นภาษาโบราณนะคะศัพท์บางคำเนี่ยเราอาจจะไม่รู้จักหรือว่าใช้ตัวอักษรตัวเขียนที่ยังไม่ได้เป็นตัวพยัญชนะไทยในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแปลความหรือว่าตีความจากหลักฐานชั้นต้นเนี่ยก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ได้เล่ากันไปหวังว่าทุกคนนะคะก็คงจะเข้าใจในเรื่องราวของหลักฐานทางประวัติศาสตร์คร่าวๆนะคะ และก่อนจากกันไปค่ะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็กด subscribe ช่องทางของคุณครูจูเนียร์ไว้ด้วยนะคะเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะคะจะได้ติดตามอัปเดตกันได้สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะจะมาเล่าเรื่องราวเกร็ดความรู้ ทางประวัติศาสตร์อะไรต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ